หัวเมค่ะผ้า มาเกอร์ผ้าใบค่ะติดต่อได้เลยนะคะเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรลงให้นะคะใครสนใจติดต่อกันสาดผ้าใบนะคะ มีสปอนเซอร์ใหญ่ค่ะ <laughs> คนเยอะมาก สวัสดีค่ะวันนี้เรามาลงโรงทานนะคะอยู่ที่มานิกนะคะอยู่ที่ วัดม่าหนิกค่ะอยู่ที่ภูเก็ตนะคะ นี่ อีหลาเพลิดเพลินเราอยู่นี่ค่ะอีหลาอยู่นี่ค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าอีหลายินดีจ้าพี่น้องจ้า
นี่ค่ะกำลังยำค่ะกำลังเตรียมของยำโรงทานค่ะอันนั้นเจใหญ่ค่ะเพิ่นเมาค่ะมื้อนี้เจใหญ่มาร์เกอร์นะคะสนใจติดต่อได้เลยนะคะเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรลง ให้นะคะ ใครสนใจ ผ้าใบกันสาดผ้าใบได้หมดเลยนะคะ วันนี้เจ๊ใหญ่ได้เหมา ยำเรามา มายำแซ่บๆจ้านี่ค่ะ ลูกค่ะ
มาภูเก็ตเด้อ
ตอนนี้กำลังเตรียมของอยู่นะคะ เตรียมของยำค่ะลูกค้าก็มาถามหลายแล้วค่ะแต่ว่าน้ำมันยังไม่ทันได้ค่ะโรงทานยังเยอะเลย มือนี้ทีมงานอีหลาเพลิดเพลินชาแนลเดี๋ยวมาโรงทานค่ะอยู่ที่ภูเก็ตจ้าตลาดมังนิก โรงทานเยอะมาก เยอะอีหลีจ้าเยอะเยอะเยอะค่ะโอ้ ไม่มีที่จอดรถเลยนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้มาทำบุญที่ภูเก็ตได้มาที่โรงทาน อันนี้เนาะ อืม น้องคนนี้รอตั้งนานแล้วนะคะเนี่ยรอชิม รอชิมรอชิม นี่ค่ะ อันนั้นนายหัวค่ะนายหัวนายหัวมีนะคะเจ้าของกันสาดผ้าใบนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะรอแป๊บหนึ่งนะ คนทากะทาค่ะต้องใส่ผ้าปิดจมูกอาจจะว่าบอกบอกว่าค่อยชัดเนี่ยค่ะ เมื่อนี้อีหลาเราบ่ค่อยได้ว่างค่ะเพราะว่าอีหลาเราเป็นมือยำเป็นแม่ค้าค่ะ มาค่ะเฮาสิพาเบิ่งวิธีการ ยำของอิหลาเพลิดเพลิน ชาแนล นะคะ นี่ออกได้ค่ะออกได้ นี่ นายหัวลงมือเองเลยนะคะนายหัว กับเจ๊ใหญ่ของเราลงมือเองเลย ขออนุญาตนะคะ อันนี้คือ มารอค่ะมารอยำมารอยำของเรานะคะ มารอยำรู้สึกว่าจะมาถามตั้งแต่เช้าแล้วค่ะแต่ว่า
วิดีโอไลฟ์
เรา
ทอดอยู่ด้วย
<laughs> เสาตั้งยังไม่เสร็จเลยค่ะ นี่ เอานะคะ เข้าไปดูได้นะคะที่เพลิดเพลิน ชาแนล นะคะช่อง YouTube นะคะเข้าไปดูได้ ใกล้แล้วใกล้จะได้กินแล้ว กี่นาทีกี่นาที
แต่เดี๋ยวมาไม่ก็ถูก
เพิ่งมาตั้งค่ะพี่เพิ่งมาตั้ง
มาเกอร์อยู่แต่
ดูน้ำยับมีหล่ะจ้า ในหัวเมค่ะภาค มาร์เกอร์ผ้าใบค่ะติดต่อได้เลยนะคะเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรลงให้นะคะใครสนใจติดต่อการศาสตร์ผ้าใบนะคะ มีสปอนเซอร์ใหญ่ค่ะ <laughs> คนเยอะมาก คนเยอะมาก ดูซะ ตักเลยค่ะ นี่ที่ตัก ทำต่อไปเรื่อยๆค่ะทำต่อไปเรื่อยๆ ยังไงหนูก็หลบให้ก่อนเนาะ หลบให้พี่เพื่อนตักกินก่อน โอ้ลูกค้าเยอะมากเลยค่ะ อืม เยอะค่ะเยอะ
เอาไปใส่ละอาตายคอยไหมคะ ตายค่อยค่ะ เพราะว่างสิ
โอ้
ไม่พี่ มาฉายภาพเลยนะ
อันนี้เจ๊ใหญ่จัดนะคะเจ๊ใหญ่จัดให้ เยอะมากเยอะมาก อยากจะบอกว่าเยอะมากค่ะ
พอแล้วพอแล้ว
แป๊บเดียว
ทานยำจ้าทานได้ต่อแถวเลยจ้าพี่จ๋า
มาฝั่งนี้เลยนะคะฝั่งนี้เลย เออ
ไม่ละสิบบาทคอยขายเถิก
ตรงนี้พี่น้อง
เจ้าขายอยู่ตลาดนั้นมาก
มาพอ
ตลาดนี่ละจ้ะ เออคอยไป
มาพอไทยบ้านเดียวกันพี่น้องเอ้ย
แต่เจ้าแต่เจ้าได้จำนาคอยบ่ได้ดอกแต่ว่าคอยใส่
อ๋อ ในได้ลูกค้าลูกค้านะคะนี่ลูกค้านะคะนี่
ตา ว่าอยู่
ลูกค้ามาแล้ว
ได้บ่เนี่ย
กินเลยข้าวเลยรอ
นั่นเพิ่นอันนั้นอยู่
รอรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง วันนี้ฟรีค่ะฟรี ดีใจหลายค่ะลูกค้าก็มาค่ะ
คอยเป็นลูกค้าประจำเด้
ค่ะลูก
อคอยไปซื้อตลอดอยู่มานี้ขนาด
ติดตามไปเด้อค่ะเด้อช่อง
จ้า
ช่องเพลิดเพลินชาแนลเด้อ
โอเค
โอเคค่ะ
มื้อนี้อันนั้นเมื่อวานนี่ฝนตกข่อยบ่ได้ไปตลาด
บ่
บ่เลยบ่ได้กินอด เอามา
โอ้
แซ่บแซ่บ
ใจเย็นนะลูกแป๊บหนึ่งจ้าแม่มีคนกำลังตีให้ <laughs> พี่น้องไทยบ้านเดียวกันค่ะ
โอ้โน หัวจม
อีหลาบ่ว่างเด้อค่ะเด้ออีหลาบ่ว่างมื้อนี้อีหลาบ่ได้เซฮัลโหลพี่น้องเลย
น้องนายหัวเพิ่นเออ บัดนี้มาขายอยู่อันตลาดเมืองใหม่ ตลาดเมืองใหม่สิเป็น โอ้ตลาดอันบ้านนี้สิเป็นอังคารพฤหัสเสาร์เออแล้วก็ไปมาเรียนอยู่ บางโจมันมันจะมันจะมาที่หนึ่งเหรอค่ะ บางโจ บางโจกับไก่บ้านอันนั้นไม่ละสิบไม่ละสิบย่ำฟรีเดี๋ยวเพชรเอารสชาติไป
ยำตีนเรื่องไร เลือกเอา นี่นะ
แต่มือนี่นี่ฟรีอีหลีในในหัวเมจัดค่ะ
นี่น่าได้ซื้อเด้อ
<laughs>
นี่กินที่
ถ้าไปกินอยู่อยู่ที่ตลาดน่ะไม้ละสิบบาทเด้ ไม้ละสิบบาทเด้
ถ้าติดใจครับไปตามตลาด
จ้าตามตลาดจ้า ลูกค้าทาอะไรค่ะลูกลูกค้าก็ตามไม่กินหนูว่าเราไม่ได้ไปขายของนะเรามาตามกินได้ไหมนี่ ยำค่ะยำค่ะยำ
ตอนไปอยู่กับหลานไปหัน
อีหลาสู่ไว้มาเนาะมื่อนี่เนาะ อันนี้ อีหลาเพิ่นยำจ้ามื่อนี่เพิ่นบ่มีเวลาทักทายพี่น้องดอก
จะเข้ามาเด้อ
เอาเข้าไปกันเลยว่ะ เฉย
อ่า
นี่มาอย่าลืมไปอุดหนุนน้องเด้อ
อ่า
ไปทุกอาทิตย์ตัว
ไปตลาดนัดแจ้ง
ต่อแถวข้างคุณเหรอ
ค่ะ
เอาไปให้แก
เออโอเค
นั่นล่ะวันนี้ทำบุญกินกันไปให้อิ่ม
ขายดีเด้อคอยจะไปอาวุธเงินตลอดเด้อคอย
ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมกันสาดผ้าใบเด้อ
อย่าลืมเด้ออย่าลืม
จ้า
จะทิ้งเบอร์โทรลงให้
กันสาดผ้าใบเมทัลชีทกันแดดกันฝนเรียกใช้บริการได้เลยค่ะ
บ่ว่างค่ะบ่ว่างบ่ว่างเลย ยำแบบไม่หยุดเลย ยำไม่ทันค่ะตัก ยำไม่ทันตักก็ไม่ทันค่ะ คนแก่ก็แก่ไม่ทันนะคะ นายหัวแล้วสั่งแบบกระทันหัน ไม่ได้เตรียมของไว้เลยเตรียมแถบบ่ทันไปตลาดแถบบ่ทันเลยบางเสาร์นี่ รอกินยำเหรอลูก กินย กินยำ ถ้าอร่อยไปไหนลูก ไปตลาดนะคะ ไม้ละสิบบาทนะลูกนะ เนี่ย ตลาดมานิกเรานี่เอง โอเคไหมคะ โอเค นี่ลูกค้าครับพี่น้องลูกค้า
เอาละจ้าพี่น้องจ้าอีหล่ะปิดคลิปแล้วเด้อจ้าเด้อเนี่ยจ้าผลงานแป๊บเดียวจ้า สิบกว่านาทีจ้าพี่น้องจ้าเบิดแล้วเอาคลิปหน้าเฮามาพ้อกันใหม่เด้อจ้าคลิปเนี้ยไว้ส่ำนี้เด้อไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า